เป็น
สติ๊กว่ะ
<clears throat> นางแบบ
โอ้เลยไอ้กันได้แนวไม่ไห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 ว
อืม อันนี้กินน้ำอ๋อ
อะไร
ๆ แปรงฟัน <chuckles>
สามคนสามล้านนะฮะคนละล้าน
ลองไหมอะ
ต้องปรับเสียงตัวเองก่อนมัน
ไอโอมไอโอม
พ่อมึงอะ
ฟังดูแล้วมันผิดคีย์อะ
โซนมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่าตามกูมา
เคใหญ่เจอกัน
ไอ้สัตว์อย่ามาทางนี้
ไปไหนอย่าไปห้ามไป
ไม่ใช่ใหญ่ กินข้าว
อย่ามาทาง อย่ามาทางนี้
อ๋อ
มาเดี๋ยวมา โอม โอมไล่ให้พอจริงครับ เดี๋ยวผมกินข้าวพอไปด้วย
เออ
โอ้ยอย่ามาทางนี้ไอ้สัตว์ อย่ามาทางนี้
มึงเอาไอโซนนี้มึงเอาไอโซนนี้
ไม่เอากูไม่เอากูไอ้สัตว์
ว้า
ไม่เอากูไม่ต้องเอากู มาดิมาดิ
ไม่นะกี้กี้ไม่น่าไปเลย
ว้า ไอ้เหี้ย
เอ็ดอ่ะไอ้เคี้ยเนี่ยเห็นไหมเคี้ยเนี่ยแบบไม้อีกแล้ว
อืม ไม่โอมเลยเนาะ
อาจจะดีแล้วฉันดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอให้พรุ่งนี้มึงเจ็บคอ
เฮ้ย เฮ้ย โอมอย่า
ขอให้พรุ่งนี้มึงพูดไม่ได้
น้ำผึ้งมะนาวช่วยได้ครับ
เฮ้ย อย่ามาคนเจ็บคอใกล้กูนะ
เสียวเสียวเสียว โอ้ย ที่หมายแล้วยี่สิบยี่สิบ สิบหกวิ
เมื่อกี้ใครมันบอกพอแล้ววะ
ไม่รู้นะ ก็ไม่มีก็มีคนชวนเล่นนะก็อยากเล่นนะเฮียเอ้ยอ๋อ
สี่พี่สี่พี่
เมื่อกี้ยังบอกพอแล้วอยู่
อ๋อ
ใคร
ไอ้สัส นี่ไม่รู้ได้ไงวะ
อะ ครับ
สามล้านดูชิวไอ้เหี้ย การเปิดเปิดพับบิกแล้วใช่ไหม
อ่าสนุก
ตั้งชื่อล่อๆหน่อยอ่ะคนไปไหนหมดวะหรือหรือมันดึกไม่พอวะเมื่อวานคน เมื่อวานคนเยอะไหมเมื่อวานอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ตอนตอนแรกๆอ่ะเพราะแม่งหลังแม่งสี่สิบกว่าคนที่แล้วกูอมก็ออก
อืม
อืมโอ้ยเย่ The Eternal เอ้ย Eternal มาพรุ่งนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้แล้วเหรอ
อืม
อ้อตังค์ไม่มี
แต่ว่ารีวิวห่วยแตก
อ้าวกูชนะแน่นอนนะเฮีย
เดี๋ยวกูจะไปดูร่างทรงดีกว่า
มึงบางทีเชื่อรีวิวไม่ได้
กัดเจอกูกัดเจอกูกัดเจอกู
จะดูกูจะดูร่างทรงกับสาวไป
ไอ้เหี้ยอย่าไปทับที่กูโอ้ยสิบหายสิบไอ้เหี้ย
ได้
ว่าว่า
ว่าไง
โอ้โหสีแดงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดูมึงดูสีแดงดิกูตายว่ะกูตายว่ะไอ้เหี้ยหายแล้ว
ไหนอะ
โซนบนเลย
แล้วจอทำไม
ที่ถึงกัน
อ๋อ
อ้าวสีเขียวมาแล้วสีเขียวมาแล้ว
แฟนเขาไปไหน
มีเล่นอยู่นี่แหละไอ้สัตว์
อยู่ครับ
หากิ๊ก
บ้าค่ะ
กำลัง
<laughs>
ตังอยู่
สีฟ้าตาย
<laughs>
ก็เลยไม่พูด
ไม่ใช่ชิวๆครับน้องๆไม่ใช่ชิวๆครับน้อง
แคปนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วน้องวันนั้นนะ
อืม
ฮะ
น้องวันนั้นนะ
อะไรน้องใหญ่
อะไร
มันพูดไปเลย
เฮ้ยเคฟอยู่ในห้องดีกว่าเป็นมันพูดเลย
น้องใหญ่
<laughs> ปั่นปั่นเคฟ
<laughs> ตัวปามเนี่ย
ตัวไม่มี
ๆชิวๆครับน้อง
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
ๆสามล้านนะครับชิว
สองทุ่มสิบแปดไหนโอเวอร์วอทไม่ใหญ่
เนาะ
แยกห้องเลย
จักหน่อย
แยกห้องเลย
ไหนวะห้องหาไหนวะหายไปไหนวะ
เดี๋ยวไปเอาข้าวมากินกัน
ฮะกินแล้ว
อืมครับจริง
ๆอ่าสนุกแล้วงานนี้กัน ไม่ต้องมาใกล้กู
<laughs>
โอ้เว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอมโอมโอมกันโอ้ยลุมโอมลุมโอมลุมโอมเร็วเดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อมชิบหายแล้วแพ้แพ้ชิบหายแล้วแพ้ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบน
โอ้ยบักเคียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอสัตว์เอ้ยที่หมายกูว่ากูแพ้ว่ะไอ้เหี้ยกูแพ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกีไม่โดน
เอามา ไอ้เหี้ย โอ้เกลียดแบบที่หมายสัตว์
เดี๋ยวจะพูดให้เด็กมันเติบโตเมื่อกี้
เอามันตายสองเหรอ
ใช่กูก็ตายไอสัตว์กูไม่ได้
เซิร์ฟคนน้อยว่า
ต้นไป
คนไม่มาเลยว่ะคนไม่คนไปไหนหมดวะ
คนเปิดเซิร์ฟคนน้อยว่าคนเปิดคนน้อยจะ
เออ มันเปิดพับบิกป่าวะ
ไหน
เออ เอ้ยไม่มันจะมีเขาเฟรน อะไรไม่รู้อะ
มีใครรู้ไหมว่าต้นไปไหน
ไม่รู้
มันไปเอาข้าว
ความรู้สึกช้ากันกัน
ก็เล่นอยู่
เล่นอยู่แล้ว
โอ้ก็ยังคุยด้วยกันได้นี่
ก็คุยในเกมออกมาคนละเรื่องกันเลย
สมาธิอะสมาธิอะเข้าใจปะ
ฉันไม่รู้ว่า
หาเหตุ
เอ้าตีไม่ได้เหรอ
ไอ้สัตว์นี่ ไอ้สัตว์นี่เอามา ไอ้ยัดเอาไปตีไม่ได้วะ โอมอย่าแย่งกูดิเหี้ยขายแล้วกูแพ้กูแพ้
เย่ เย่
เอาจะลงมาทำไม เอาโอมไปแล้ว กูแพ้ กูแพ้ ให้กูแย่งไม้เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยนี่ ทุกคนหายไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย สามคนเนี่ยไม่มีใครเข้าเลย เกิดอะไรขึ้นวะ
ไปเซิร์ฟคนอื่นดีกว่าปะ
เออกัดคนคนไปไหนหมดวะ
เอากันเลยเดี๋ยวตามไป
เนี่ยก่อนก่อนนั้นนี่ไอ้ กี้กี้เปิดห้องอ่ะตอนแรกฮะยังเล่นกับกี้อ่ะกี้เปิดห้องคนเต็มเลยไอ้เหี้ย ไอ้เดียวคนออกกัน โอโอโอมาได้
นี่ไหมโซน Thailand Only ไอสัตว์นี่ไหม
เออมามาดิ กูจอยไป
กูตามมาเลยกูตามมาเลยมีสี่สิบคนตอนอืม Thailand Only ไอสัตว์อ่ะ
ก็ยังหน้าจอย
มันโหลดดิ้งมันโหลดดิ้งอยู่
เหมือนกัน
อย่ามาเข้าเมินแบบโอ้
เออ
กากบาทแม่งเลย หาใหม่หาใหม่
คนไปไหนหมดวะเหี้ยกูกูเลยไม่
เหมือน
พับบิกเนี่ยสาธารณะนะ ขาลงของเกมเราหรือเกมมัน
ไทยแลนด์ข้างล่างเว้ยไทยแลนด์ข้างล่างเว้ยไทยแลนด์เฮ้ยเกียร์ข้างล่างนี่เกียร์ไทยแลนด์ มีมีคน
เวลา
จะเข้านานไหม
อ๋อเห็นละเห็นละ
ไม่กล้าเลยบอกมาเข้า เข้า
อืม
เนี่ยเออเซิร์ฟหนึ่งคนเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เนี่ยมันจอยนี่นานที่ป่ายเลยเซิร์ฟเปิดว่า
เหี้ยเมื่อวานสนุกมากเลย
เนี่ย แม่
อืม
เมตร ไอ้อันเมตรมานี่แล้วเอาออแล้วจะได้
นะฮะเราเข้าห้องไปเรื่อยดีกว่า เนี่ยห้องไปเรื่อยก็เข้ามาได้แบบเซิร์ฟเกมมันบั๊กก่อน
เออ
มันเลยเข้ามาคนเลยมาเล่นมาเข้าเข้ามาได้
ใช่